นี้เรามาหาผึ้งกับนายพรานมาศนายพรานชิด นายพรานบอยนะคะ อันนี้ป่าแรกของเรานะคะ ข้างทาง ได้มาคนละลังสองลังนะคะ
ลืมใส่รองเท้าบูทมาโอ้รีบ
วันนี้มีนายพรานคิดมาร่วมด้วยนะคะ
ใส่รองเท้าได้ทิ้ง
นายพราน
ลืมมาบูทมาดิ
แถวบ้านวันนี้มาร่วมด้วย
เอาทำไมไม่เอาบูทมา
ลืมนั่นแล้ว
โอ้
รีบออกมา เอ้าหาขวงก็ไม่ได้ใส่บูทมา
กลับเรา
ออกมาตลาดเลย
เดินยาก
อืมมันเดินยากมันลุยยาก
เดี๋ยวเราจะเข้าป่าต่อไปนะคะทุกคน